ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Map Elytra Fall อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะเราก็จะมาเล่นกันต่อนะฮะ เป็น part ที่ 3 นะฮะ สำหรับตอนนี้นะฮะ คือก่อนหน้านี้ผมสงสัยใช่ไหมฮะว่าข้างบนนั้นมันคืออะไรฮะ ซึ่งตอนนี้ผมได้คำตอบแล้วฮะ ผมจะพาไปดูคำตอบนะฮะอันดับแรกฮะเราก็ลอดลงมาข้างบนตรงนี้ ลอดลงมาข้างล่างตรงนี้ ลอดลงมา ลอดลงมานะฮะ ลอดลงมาถึง พอลอดมาถึงตรงนี้ปุ๊บหยุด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  ปกติแล้วเราลงรูนี้ไปใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ผมเจออีกรูหนึ่งฮะ รูตรงนี้นั่นเองฮะ นี่ไงรูตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยมีรูเห็นป่ะฮะ พอผมลงไปตรงนี้ปุ๊บนะฮะ มันก็มาโผล่ข้างบน มันก็มาโผล่ข้างบนตรงนี้นั่นเองฮะ เห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ โอเคฮะคำตอบคลี่คลายนะครับผมไม่ต้องบินขึ้นไปดูข้างบนแล้วนะฮะ โอเคฮะ ต่อไปเราดูกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง มีสี red orange green blue red orange green blue purple นะฮะ red orange green blue นะฮะ เอานี้ละกันนะ red ละกันนะฮะ สีแดงอยู่ข้างหน้านี้เลย โอเค red บิน โอเค อันนี้ก็เป็นในเชิงแบบเลเซอร์นะฮะ มันคล้ายๆกับเลเซอร์แหละ เพราะมันมี ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> Red Orange Green Blue Pink Red Orange เอาไป Orange แล้วกันนะฮะ รู้สึก Red จะยาก คือ map มันมืดๆด้วยไง มันก็เลยเอาบินยากนะฮะ Red โอเค ถ้าสีแดงไม่รู้เป็นไร มันเหมือนแบบพอกระแทกพื้นที่ไรก็ตายตลอดนะฮะ มันให้ feeling แบบเป็นเลเซอร์ไงไม่รู้ โอเค สีส้มก็เน้นความชัน แล้วอะไรเป็น เขาเรียกว่าแบบ โอเค ผมเห็นละ มันลักษณะคล้ายๆกับแบบพวกแบบ temple นะฮะ วิหารอะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันมีเสาคล้ายๆกับวิหาร แล้วมันชันมากเลยครับท่านผู้ชม ว้าว มันชันมาก เห็นป่ะ ชันจริงๆนะ อู้เอาอีกแล้วเล่นความชันอีกแล้วเอาอีกแล้ว ชันจริงๆ แหลกด้วยนะฮะ ยิ่งแบบไหนที่เราบินเร็วมันก็จะยิ่งแหลกนะ เพราะมันโหลด map ไม่ทันนั่นเองฮะ โอเคมีซิกแซกด้วยนะซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวา อะไรกันนั่นเสาหรืออะไรนะเสาหรืออะไรนะเสาวิหารจริงๆด้วยฮะ โอเค สีส้มนั้นก็คือแบบให้ feeling เหมือนแบบอยู่ในวิหารสักอย่างนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการจะบินเล่นนะฮะคุณก็สามารถดาวน์โหลด map ได้คำอธิบายด้านล่างวิดีโอนะฮะตรงคำอธิบายด้านล่างวิดีโอนะฮะ description นั้นนั่นเองนะฮะแบบนี้เผื่อใครอยากจะแบบฝึกบินนะฮะฝึกวิทยายุทธในการบินนะฮะเพราะว่าใน survival นะฮะ คือถ้าสมมุติเรามีไอเทมนี้ใน survival ถูกต้องไหมฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราบินผิดพลาดเนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ1เราตายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าแบบอยากบินเก่งๆนะฮะก็มาฝึกบินในนี้ก่อนก็ได้นะฮะ เพราะถ้าสมมติเรา คือบินในนี้ให้เก่งไงแล้วค่อยไปบินใน Survival ของจริงนะฮะ เพราะว่าเวลาบินทีเนี่ยคือปีกมันจะพังไปเรื่อยๆนะฮะคือถ้าเป็นไปได้นี่ก็ไม่ต้องใช้ปีกเยอะหรอกนะฮะ ปีกอะยิ่งใช้เยอะมันก็จะพังแล้วปีกหนึ่งนะฮะผมก็ วิจัยมาแล้วนะฮะปีกหนึ่งนะฮะจะมี durability นะฮะหรือความทนทานอยู่ที่432นะฮะซึ่ง durability ไม่แมวแมวเถอะแมวเถอะกลับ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  ซึ่ง durability นะฮะก็คือได้ดูมาแล้วนะฮะก็คือความทนทานนั้นนะฮะมันจะลดทุกๆ1วินาทีนั่นเองฮะซึ่ง432นะความทนทาน432นี้นะฮะถ้าเอามาหาร60นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ7นาทีนะฮะก็คือปีกหนึ่งนะสามารถบินได้7นาทีนะฮะแมวเถอะทำไมเราหยิบของในกล่องไม่ได้ อยู่บินได้ประมาณ7นาทีและหลังจากนั้นเราก็ต้องซ่อมนั่นเองฮะซึ่งวิธีการซ่อมนะฮะสำหรับเจ้าปีกนี้นะฮะใน Minecraft เวอร์ชัน 1.9 นะฮะมันมีสมุด Enchant 1 Enchant นะฮะซึ่งเป็นน่าจะเป็นของที่ค่อนข้าง rare พอสมควรนะฮะมันชื่อว่า Melding มั้งอะไรสี่พยางค์ Melding Minding อะไรทุกอย่างฮะ Melt Melt ไมไมเม็ดเม็ดอะไรนะแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต game mode ไม่มีไม่ก็ไม่เป็นไรฮะคือผมจะให้ดูสมุด Enchant ไงมันชื่ออะไรคือสมุดนั้นถ้าให้เดาคือผมไม่แน่ใจว่าจะเจอกับ NPC ได้หรือเปล่านะฮะแต่ก็คือน่าจะได้จากการตกปลาบ้างแหละนะฮะเป็นสมุด Enchant ที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลย ต่อไปสีอะไรฮะเดี๋ยวค่อยคุยต่อมีเรื่องคุยเยอะเลยใน 1.9 เนี่ยสีชมพูม่วงฟ้าแดงชมพูม่วงฟ้าแดงนะฮะโอเคไปสีชมพูกันเลย ชมพูม่วงฟ้าแดงชมพูม่วงฟ้าแดงชมพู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 โอเคครับผมเจอชมพูแล้ว สมุด Enchant Mending นะเป็นสมุดที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าผมก็ว่าน่าจะเป็นของ rare แล้วเป็นสมุดที่ดีมากเลยฮะอยากรู้ไหมฮะมันคืออะไรฮะปกติแล้วไอเทมนะทุกชนิดก็คือมันจะมี durability นะฮะหรือความทนทานนะฮะก็คือว่าจะพังเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติที่ขุด diamond ก็คือมันจะพังช้าสุดถูกต้องไหมฮะซึ่งสมุด Enchant Mending อันนี้นะฮะ สมุด Enchant ซ่อมด้วยเลเวลแล้วกันฮะผมยังเรียกไม่ถูกนะฮะไม่รู้มันสะกดยังไงด้วยฮะเพราะผมยังไม่เคยเล่นนะฮะ สมุดนี้นะฮะคือมันจะซ่อมของในตัวเราอัตโนมัตินะฮะเมื่อเราได้รับ EXP นั่นเองฮะ หรือถ้าง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเราต้องการจะซ่อมของนะฮะก็เอาสมมุตินะฮะยกตัวอย่าง ผมตีสมุด Enchant Mending นี้นะฮะเข้ากับ ที่ขุด Diamond Pickaxe นะฮะแล้วเกิดสมมติเราเอาที่ขุด Diamond Pickaxe เนี่ยไปขุดแร่เราก็จะได้ EXP ถูกต้องไหมฮะพอเราได้ขุด EXP พอเราขุด EXP ได้นะฮะพอเราขุดแร่ปุ๊บเราก็ได้รับ EXP ถูกต้องไหมฮะมันก็จะเป็นการซ่อมที่ขุดไปในตัวซึ่ง แป๊บเดียวนะที่ขุดเราก็ซ่อมเต็มแล้วนะฮะ เหลือสีอะไรอะ เหลือสีอะไรอะ ลงรูนี้ไปก็ได้ วาย <laughs> สีแดง อ่ะสีฟ้าแล้วกันนะครับผมจำไม่ได้ว่าสีฟ้าไปหรือยังโอเคฮะ เพราะฉะนั้นผมคาดว่าในอนาคตผมจะต้องเป็นเจ้าของปีกนี้ให้ได้นะฮะผมตั้งปณิธานเอาไว้เลยนะฮะ <laughs> ปณิธานคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันให้นิยามคำไม่ได้คำนี้ไม่ได้ครับปณิธานก็เหมือนแบบตั้งเป้าหมายในชีวิตมั้งนะฮะ ปณิธานคือคำนี้เจอในเกม The Sims ฮะ <laughs> ผมก็เอามาใช้บ้างนะฮะ น่าจะเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตแหละนะฮะ โอเค เฮ้ย ซึ่งจะมีปีกนี้ได้นะฮะสำหรับปีกนี้นะฮะเป็นไอเทมที่ค่อนข้าง rare มากนะฮะ RARE นะฮะ rare ภาษาอังกฤษนั้นนะฮะก็คือว่าของหายากนั้นนั่นเองฮะปีกนี้นะคุณจะสามารถหาได้ในเฉพาะใน The End เท่านั้นนะฮะและไม่ใช่ The End ธรรมดาฮะคุณจะต้องหาใน End City นะฮะ เป็นเมืองของ Ender Dragon นะฮะ ซึ่งเมืองนี้เราจะไปได้ต่อเมื่อเราฆ่า Ender Dragon เสร็จนะใน Minecraft เวอร์ชัน 1.9 นะฮะพอเราฆ่า Ender Dragon เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะมันจะมีประตูเล็กๆอยู่เขาจะเรียกว่า End Gateway นะฮะนั่นแหละ End Gateway วิธีการจะเข้าไปใน End Gateway สำหรับใน Creative แล้วนะถ้าคุณขี้เกียจนะฮะคุณก็ทุบ Bedrock ไปได้เลยนะฮะแล้วมันก็จะเหลือประตูไว้คุณก็เดินเข้าไปแบบหน้าด้านๆเลยนะฮะแต่ก็สมมุติเราเล่นใน Survival นะฮะเราไม่สามารถที่จะทุบ Bedrock ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องใช้ อะไรนะ Ender Pearl นะฮะเราต้องใช้ Ender Pearl นะฮะปาเข้าไปใน End Gateway นั้นนะฮะซึ่ง End Gateway นั้นก็คือแบบเป็นช่องแค่แบบขนาด1บล็อกอะฮะเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราสูง2บล็อกนะฮะ เราก็ต้องปา Ender Pearl เข้าไปพอเราปา Ender Pearl เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะไปโผล่ที่นั้นนั่นเองฮะ วิธีการกลับก็ต้องกลับเหมือนเดิมนะฮะก็ต้องปา End Portal นะฮะเรามาทางไหนกลับทางนั้นนะฮะ แล้วภายใน End City นั้นก็จะมีสิ่งอันตรายมากมายแล้วมันจะมีต้นไม้แปลกประหลาดมากมายด้วยเช่นกันนะฮะถ้าใครอยากรู้นะก็ไปเล่นใน Single Player ดูก่อนก็ได้นะฮะหรือถ้าอยากรู้เป็นยังไงก็รอผมเล่นใน Survival ไปก่อนนะฮะ สักวันฮะสักวันนะฮะไม่วันนี้ก็น่าจะวันหน้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้านะครับผมจะได้ไป The End นะฮะ และจะได้สร้างอะไรเจ๋งๆนะฮะ เพราะปกติแล้วคือผมสร้างไอ้นั้นไปใช่ไหมเอ้ยได้ผมยังไม่เคยสร้างไอ้นั่นเลยเครื่องปั๊ม Ender Pearl นะฮะซึ่งผมก็อยากทำเครื่องปั๊ม Ender Pearl เหมือนกันนะฮะ แล้วยิ่งใน Minecraft เวอร์ชัน 1.9 นะฮะคุณสามารถเรียก Ender Dragon กลับมาได้ทุกเมื่อนะฮะ คือปกติแล้ว Ender Dragon เนี่ยตายแล้วตายเลย แต่ Minecraft เวอร์ชันนี้ Ender Dragon สามารถเรียกคืนมาได้นะฮะเขาเรียกว่า ให้มันเกิดใหม่ได้นั่นเองนะฮะเรียกว่า resummon ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอุ้ยตาย ซึ่งเราก็สามารถปั๊มเลเวลกับ Ender Dragon ได้นะฮะแต่ Ender Dragon นี้นะฮะมันก็จะยากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะแล้ว Ender Dragon นี้นะฮะเขาเรียกว่ามันจะมีการพ่นขี้ฟันเป็นระยะด้วยนะฮะ เขาจะเรียกว่าลมหายใจ Ender Dragon นะฮะหรือ Ender Dragon Breath นั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งยาลมหายใจ Ender Dragon นะฮะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไรนะฮะเอาไว้ทำแบบ ยาชนิดพิเศษจริงๆแล้วมันไม่ใช่ยาชนิดพิเศษหรอกฮะ มันเป็นเขาเรียกว่าเพิ่มความสามารถให้กับยาชนิดนั้นนะฮะซึ่งปกติแล้วนะฮะ อุ้ย ซึ่งปกติแล้วยานะทุกวันนี้คุณก็รู้กันอยู่ใช่ไหมครับว่ามียาหลายชนิดมีทั้งยา regen มี instant heal instant damage มี jump boost มีกระโดดสูงมีเดินเร็วเดินช้าขุด เดินเร็วเดินช้ายา regen ทำให้เราตีเร็วขึ้นยาอ่อนแอยา slowness ยาหอกหักก็ไม่รู้มันเยอะไปหมดเลยถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ โดยปกติแล้วนะฮะคุณรู้ใช่ไหมฮะโอเคสำหรับการเพิ่มความสามารถยาปกติแล้วยาเนี่ยถ้าสมมติเราใส่เป็น redstone หรือ glowstone เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบเพิ่มความเร็วเอ้ยไม่ใช่เพิ่มประสิทธิภาพยาทำให้ยาแบบแรงขึ้นหรือไม่ก็ ให้ยาเนี่ย มันใช้ได้ยาวนานขึ้นนะฮะแต่สำหรับยาทุกชนิดนะฮะตอนนี้ยาทุกชนิดนะฮะมีความสามารถเพิ่มอีกหนึ่งชนิดนะฮะนั่นก็คือว่ายาทุกชนิดนั้นนะฮะถ้าเอามารวมกับขี้ฟันอย่าเพิ่งคุยฮะถึงเป้าหมายละ ซึ่ง ยาทุกชนิดนะฮะถ้าคุณเอามารวมกับขี้ฟัน Ender Dragon นะฮะหรือลมหายใจ Ender Dragon นะฮะ ยานั้นฮะจะมีความสามารถพิเศษคล้ายๆกับ Splash Potion นะฮะก็คือยาปานั่นเองฮะแต่ยานี้ฮะเมื่อปาไปแล้วนะฮะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์อยู่ที่พื้นฮะเช่นสมมุติเราปายา Instant Damage ไว้ใช่ไหมฮะไว้ที่พื้นที่พื้นนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์แบบ เป็นกลุ่มเมฆหมอกควันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็จะเลือดลดคือมันจะเป็นยาเอฟเฟกต์อะไรเราเดินเข้าไปเราก็จะได้อย่างนั้นนะครับแบบเป็นยา heal เราเดินเข้าไปเราก็ได้ heal นะฮะยา speed เดินเข้าไปเราก็ได้ speed นะฮะลักษณะจะเป็นคล้ายอย่างนั้นนะโอเคฮะ โอ้ยมาแต่คุย มา purple นะฮะ purple pink purple pink red ฮะแล้ว green เอามา green แล้วกันนะฮะ green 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 ความรู้สึกนะฮะเหมือนแบบว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าบินทวนเข็มนาฬิกานะฮะเพราะ map มันออกแบบมาอย่างนั้น <laughs> เวลาบิน เอ้ยคุณต้องบินทวนเข็มนาฬิกาฮะถ้าบินตามเข็มนาฬิกาแล้วมันจะรู้สึกมันจะลำบาก โอเครู้สึกว่าช่วงนี้ผมพูดเยอะพอแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะขอ พักสักครู่นะฮะยังฮะผมยังอยู่โอ้ผมยังอยู่ฮะก็ขอให้เรียนเชิญ ดูกันไปพังๆก่อนแล้วกันนะฮะ light gray ยังไม่ผ่านอีกเหรอ เรียนเชิญชมความผิดพลาดของผมไปก่อนละกันนะฮะเพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้ที่เหลือๆเนี่ยคือมันยากหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่ผ่านสักทีนะฮะสี gray ไอ้สี green อย่างเงี้ยไม่รู้มันยากตรงไหนนะฮะโอเคฮะ ก็ขอให้มีความสุขนะฮะกับการดูผมบินไปบินมานะฮะแล้วก็ฟังเพลงไปเพลินๆนะฮะเผื่อใครแบบ กินข้าวไม่ได้ก็นั่งดูผมบินไปเล่นๆอะไรอย่างงี้แล้วกันนะฮะจะได้กินข้าวได้นะฮะโอเคฮะ พักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะว้า เป็นไงฮะ เป็นไง พักเมื่อกี้ <laughs> หยุดฟังผมพูดไปสักระยะหนึ่ง แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วฮะ โอเค ผมจะไม่พลาด รู้สึกทำไมแคคตัสนี้แบบมันยาวเนาะ มันยากยากเนาะ โอเค ค่อยๆร่อนฮะ ร่อนปุ๊บ ลงจอดอย่างนุ่มนวลนะฮะ โอเค สี green อยู่ตรงไหนฮะ สี green อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค แปะปุ๊บนะฮะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมติผมเกิดวางผิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคฮะ เหลือสีชมพูม่วงและแค่นี้เท่านั้นนะฮะ ผมก็จะเล่นให้จบเลยนะฮะ สีม่วงนะฮะ สีม่วง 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 สีชมพู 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 นี่มันสีอะไรเนี่ย นี่มาเจนต้าผมมีแล้ว เลิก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 กลับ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 ยังไง ฆ่าตัวตายแป๊บนะฮะ ผมจะต้องฆ่าตัวตายก่อน ผมลงผิดรู ผมจะฆ่าตัวตายยังไงดีเนี่ย ผมต้องบินเร็วๆใช่ไหมฮะ เราบินเร็วๆนะฮะ แล้วก็กระแทกพื้นเลยนะฮะ กระแทกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายอีก ไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายด้วยนะ อ่ะ พร้อมยัง เดี๋ยวรอเวลามันเดินต่อก่อนฮะ เวลาไม่ยอมเดินต่อ โอเค เดี๋ยวรอ ทำไมเลือดมันรีเจนนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ด ตึบ โหเลือด regen อย่างเร็วอะ แล้วเราจะฆ่าตัวตายยังไงเนี่ย สีแดงนะฮะโอเคหาสีแดงกันสีแดงเป้าหมายสีแดงอยู่ไหนหาค้นหาสีแดงอยู่ไหนสีแดง สีแดง รหัสสีแดงเจอแล้วนั่นสีแดงอยู่นั่นฮะไปกันเลย ยูฮู เลเซอร์เนี่ยแหละฮะ ปะจืบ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แวบแฟบแฟบแป๊บแป๊วแวว แวว โอ้ย <laughs> ผมก็หวังว่าสีแดงมันคง map ไม่ไกลนะสีเขียวอะแคคตัสอะไกลมาก map แบบยาวนานมาก แต่สีบางสีแป๊บเดียวมันก็ผ่านแล้วอะนะ ยาวนานจริงๆฮะ โอเค คือแต่ map เนี้ยมันเจ๋งอย่างหนึ่งคือรู้ใช่ไหมฮะก็เคยเห็นป่ะเมื่อกี้มัน warp ใช่ไหมฮะแล้วมัน warp กันแบบเขาเรียกว่าแบบ มันปฏิปต่อคือมันนุ่มนวลมากครับเพราะฉะนั้นก็คือ map ที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วก็ map ที่อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยคือมันต้องแบบ ประสานกันแบบได้อย่างนุ่มนวลมากอะฮะ มันเจ๋งขนาดไหนอะคิดสภาพดิอุ้ย มันประสานกันแบบได้แบบนุ่มนวลมากอะ คือแบบสภาพ map ข้างล่างกับข้างบนอะมันเท่ากันเลยนะฮะยกเว้นเมื่อกี้มันติดอะไรก็ไม่รู้โอเคติดบล็อกข้างบนนะฮะ <laughs> แล้วหลอด Minecraft 1.9 ผมก็ยังไม่ชินกับการที่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่า delay อะเวลาเราตีเห็นไหมฮะมันจะมีรูปดาบอยู่ข้างหน้าเห็นไหมฮะวิธีการ PVP หรือการใช้วิธีการฆ่าสัตว์หรือตีใครก็ตามนะฮะจะใช้ดาบหรือด้วยขวานหรืออาวุธอะไรก็ตามนะฮะ ควรจะให้แบบ เห็นป่ะไอแท็บเนี่ยผมกดนะเห็นป่ะฮะถ้ารูปดาบนะฮะมันเต็มนะฮะก็คือเราจะทำ damage ได้ดีนะฮะคือแบบจะตีได้แรงกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเราตียิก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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ damage ที่เราตีอะไรประมาณเนี้ยมันจะน้อยนะฮะ โอเคสีแดงผ่านแล้วนะฮะ วิธีการลงอย่างนุ่มนวลก็คงอย่างงี้มั้ง ก็คงหันขึ้นไปลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะมั้งนะ โอเคสีแดงฮะผ่านไปแล้วฮะคืบนะฮะใกล้ผ่านแล้วฮะผมจะเอาให้จบในครั้งนี้เลยฮะถ้าผมทำได้นะฮะสีม่วงนะฮะ purple นะฮะจัดไปอย่าให้เสีย สีม่วง โอ้สีม่วงนี้สื่อถึง The End นะฮะนี่ฮะไอเทมใหม่นะฮะที่เราพูดถึงนะฮะสำหรับต้นนี้นะฮะมันจะสังเกตไหมฮะว่าข้างบนสุดมันจะมีตุ่มๆอยู่ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งไอ้ตุ่มๆนั้นนะฮะมันจะเรียกว่ามันจะเป็นดอกของต้นนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ดอกนั้นนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าใครนะฮะ <laughs> ซึ่งไอ้เจ้าดอกไม้อันนี้นะฮะก็คือที่อยู่บนต้นนั้นนะฮะ เป็นจุดที่สำคัญที่สุดของต้นนี้นะฮะหรือเป็นเอาไว้ใช้ในการสืบพันธุ์นั้นนั่นเองฮะวิธีการใช้งานนะฮะ ต้นนี้นะฮะจะปลูกได้เฉพาะบนใน end stone นะฮะตามที่เห็นข้างล่างนี้เห็นไหมฮะโอเคเห็นแล้วนะฮะ ปลูกได้บน end stone และก็คือวิธีการปลูกนะฮะปกติแล้วถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดาเนี่ยมันจะ drop sapling ใช่ไหมฮะ sapling ก็คือต้นอ่อนต้นกล้านั้นนะฮะ แต่ในสำหรับต้น The End นี้ฮะ วิธีการจะเอาต้นไม้ไปปลูกต่อนะฮะถ้าสมมติเราเกิดทุบที่โคนต้นนะฮะบางคนอาจจะรู้ว่าแบบทุบแบบสะใจไงทุบที่โคนต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วต้นมันก็จะแบบ มันก็จะ ไปทางต้นใช่ไหมฮะบางคนมันสะใจไงฮะใช่มันถามมันได้ของไหมมันก็ได้ของฮะแต่คุณจะไม่สามารถเอามันไปปลูกต่อได้นะฮะวิธีการที่เราต้องการจะเอาต้นไม้นี้ไปปลูกต่อนะฮะคุณจะต้องต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนบนต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมฮะและทุบเจ้าบล็อกเหลี่ยมๆนั้นออกมาฮะหรือเจ้าไอ้ดอกของมันเนี่ยนะฮะ แล้วไอ้ดอกเนี่ยฮะ <laughs> ไอ้ดอกไม้ของมันเนี่ยฮะเราสามารถเอาไปวางต่อไปปลูกบน end stone ได้ฮะวางไว้บน end stone และหลังจากนั้นมันก็จะงอกออกมาเป็นต้นอีกต้นหนึ่งเลยนั่นเองฮะซึ่งในต้นหนึ่งจากที่สังเกตโดยเฉลี่ยนะฮะจะมีอยู่ประมาณ3ดอก4ดอกนะฮะก็สามารถเอาไปปลูกได้นะฮะคือต้นหนึ่งใน1ดอกก็มันจะงอกออกมาเป็น4ฮะ1ก็ออกมาเป็น4นะฮะผ่านแล้วเหรอยังไม่ผ่าน ส่วนคือไอ้ดอกไม้เนี่ยมีหน้าที่ก็คือว่าเอาไปปลูกต่อได้นั่นเองส่วนลำต้นนะฮะมันจะได้เป็นไอเทมผ่านแล้วมันจะได้เป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะฮะโอ้ยมันจะได้เป็นไอเทมชนิดหนึ่งนะฮะ มันเรียกว่าอะไร fruit สักอย่างผมยังไม่แน่ใจนะฮะลืม ซึ่งไอเทมนั้นนะฮะ สามารถกินได้ฮะเวลากินแล้วคือ คุณเชื่อผมเหอะมันไม่คุ้มหรอกที่จะกินอ่ะแต่มันก็สามารถประทังชีวิตคุณได้นะถ้าเกิดสมมติคุณเกิดอยู่ใน DA แล้วไม่มีอะไรกินนะฮะ เวลากินทีอ่ะเราจะ warp นะฮะ warp ไปไหนก็ warp แบบไร้สาเหตุนะฮะมันอยากจะพาเรา warp ไปไหนมันก็จะพาเรา warp ไปนะฮะคือมัน warp ไปเองฮะมันไม่ได้ถามเราว่าเราต้องการจะไปไหนแบบไม่ใช่กินปุ๊บคุณต้องการจะไปไหนหรอมันไม่ได้ถามมัน warp เราแบบไปมั่วซั่วมากเหมือนแบบ Enderman นั่นเองเหลืออีก2สีฮะ light gray กับ ชมพูฮะไปชมพูเลยแล้วกัน ชมพูอยู่นู่น light gray แล้วกัน light gray เจอปะจู้ไข่ Ender Dragon นี้นั่นเองฮะ ถึงไหนแล้วล่ะอ๋อผลไม้นั้นนะฮะสามารถกินได้ฮะแต่มันก็สามารถประทังชีวิตได้คือในกรณีถ้าคุณติดอยู่ใน DA นั้นนั่นเองนะคุณก็สามารถทุบดอกไม้พวกนี้ต้นไม้พวกนี้นะฮะแล้วมากินเพื่อประทังชีวิตได้นะฮะ ส่วนไอ้ดอกไม้นี้นะฮะไอ้ต้นไม้นี้นะฮะไอ้ฟรุตเนี่ยผลไม้เนี่ย นอกจากกินได้แล้ว คุณก็สามารถเอาไปอบในเตาอบนะฮะ เอาไปอบในเตาอบนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะได้เป็นคล้ายๆแบบ เป็นดอกเป็นไอเทมอะไรแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเอามาอัด 2x2 นะคุณก็จะได้เป็นบล็อกเต็มอะไรประมาณเนี้ยเหมือนบล็อกไอเทมสีม่วงๆอ่ะบล็อกใหม่อะฮะ นั่นแหละฮะนั่นคือประโยชน์ของมันมีอยู่แค่นี้แหละฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมขอหยุดพูดสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็เชิญชมไปแล้วกันนะฮะ2ด่านสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันยากยากนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะขนาดเนี่ยที่ผมต้องหลบไอ้เจ้าไข่ Ender Dragon อ่ะ แค่ไข่ก็ฟองเดียวอ่ะก้อนก็ไม่ใช่นะไข่ฟองเดียวอ่ะ เวลาไข่มันมาทีอะฮะมันก็เต็มถ้ำแล้วแล้วผมจะไปหลบได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะ ยากนะ ได้แล้วอู้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> โอเคได้แล้วฮะโอเคเฮ้ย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 ลงจอดดีๆฮะลงจอดดีๆลงจอดดีๆลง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  อย่างนุ่มนวลนะฮะ สีนี่ฮะ light gray ตรงนี้ปึ้งผ่านแล้วฮะเหลืออีกแค่ชมพูอันเดียวฮะเราก็จะผ่านแบบนี้กันแล้วนะฮะชมพูอยู่ไหน มาให้เราจัดการซะดีสีชมพูอยู่นี่นะฮะอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่นะฮะมาให้เราจัดการซะดีๆสีสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ brick นะฮะ เกี่ยวกับ สิ่งก่อสร้างไงไม่รู้นะฮะแล้วมันกินทีไปครึ่งสนามเลยเห็นป่ะ มันจะกินแบบไปแบบ ครึ่งทางเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ เราก็ต้องแบบบิดซ้ายเนี่ยหักเนี่ยกินเสร็จปุ๊บหักซ้ายบิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังอะไรเงี้ยโอ้เพลินจริงๆเลยแต่หลังจากที่เล่นแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะบินเก่งขึ้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้แบบบินไม่ค่อยจะเก่งเลยนะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มจะค่อนข้างบินจะเป็นแล้วนะฮะ ผมก็ขอแนะนำนะฮะแนะนำอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยนะขอให้ทุกคนนะฮะใครที่ต้องการจะแบบบินให้เก่งๆนะฮะหรือแบบใครที่รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังจะแบบเป็นเจ้าของปีกนะฮะแบบเพิ่งค้นพบว่าเฮ้ย DN อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ผมแนะนำให้มาเล่นแบบนี้นะฮะเพื่อฝึกวิทยายุทธในการบินของคุณก่อนนะฮะก่อนที่จะเล่นของจริงนะฮะเพราะถ้าปีกนี้เกิดไปแบบใช้แบบบินเล่นๆอะไรประมาณเนี้ย ปีกมันพังนะฮะ คือบินไปเรื่อยๆปีกมันก็พังแหละเพราะฉะนั้นคือเวลาจะใช้ปีกทีก็ให้มันรู้คุณค่านิดนึงนะฮะใช้บินให้เป็นนะฮะ ไม่ใช่บินบินปุ๊บหน้ากระแทกบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบจะล่อนลงเข้าบ้านอะไรเงี้ยบินไปบินมาอืดนะฮะชนหน้าต่างนะฮะเข้าบ้านไม่ทันนะฮะตายนะมันไม่คุ้มนะฮะ เนี่ยรู้สึกว่าคือใช่มันอาจจะมีการกระแทกอะไรบ้างนิดนึงนะฮะแต่อย่างน้อยก็รู้สึกดี รู้สึกว่าแบบแบบ เขาเรียกอะไรมีทักษะในการบินเพิ่มมากขึ้นนะฮะตั้งแต่ก่อนเริ่มเล่นแบบนี้นะฮะตอนแรกๆนี่แบบผมบอกได้เลยว่าผมบินไม่ค่อยจะเป็นนะฮะ ตอนนี้ก็คือแบบบินได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคฮะ ผมก็ขอภาวนาให้ผมผ่านได้ด้วยดีนะฮะ เฮ้ยเอาไม่ใช่เวลาเห็นมืดๆอย่างนี้ทีไรผมตกใจทุกครั้งเลยนะว่าแบบเป็นห้องโถงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมตกใจนะว่าเป็นห้องเงี้ยเอ้ยเฮ้ย ย้อนกลับไปเพื่อแก้ตัว <laughs> อยากย้อนวันวานกลับไปเพื่อแก้ตัว อาซาเด เฮ ย้อนกลับไปเพื่อแก้ตัว ยูฮูผ่านแล้วฮะถึงจะผ่านด้วยเขาเรียกว่าโกงขั้นเทพก็ตามเถอะนะฮะทั้งเดินย้อนกลับนะเขาไม่ให้เดินย้อนกลับนะจะบอกให้ทั้งเดินย้อนกลับทั้ง อะไรกัน ทั้งเดินย้อนกลับแล้วก็โหมดการเล่นนะครับ peaceful นะฮะกากมากเลยนะแต่เราก็ผ่านแบบนี้ไปได้นะครับผ่านแล้วนะครับ Congratulations เย้ ผ่านเรียบร้อยฮะสำหรับ Map ELYTRA Fall นะฮะ สร้างโดยPI314159265359878 นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอย่างเงี้ยฮะแหมบันเทิงเหลือเกินแหมเดินไปปาไข่แตกใส่หน้าตัวเองบันเทิงดีดีชีวิตดีดี แล้วนี่แหละฮะก็เป็นเหตุผลทำไม